สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาเข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าค่ะพี่น้อง พิกัดเดิมเนาะค่ะ อันนี้ก็สิมาไกลแหน่จักหน่อย พุ่นน่ะ อีทเราส่องเข้าไปแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งนำเรา เป็นตาหมานบ่น้อมื้อนี้พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง อายิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่
ไปค่ะพี่น้อง อันนี้อีทแล้วพอแล้ว
พอได้อยู่แล้ววะ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำเราค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หน่อหนึ่งค่ะ อ่อนๆ อยู่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หน่อหนึ่ง หมานอีกแล้วพี่น้อง พ้อนางดินค่ะ นี่กำลังโผล่ด้วย กำลังโผล่ขึ้น อ่อนๆ เลยพี่น้อง อ่อนๆ เลยค่ะพี่น้อง ว้าว นี่ไอ้ที่อยู่ข้างกันนี่พี่น้องนี่ อีกหน่อหนึ่ง โอ้ย นางดินสวยๆ ค่ะพี่น้องนี่ โอ้ย หมานางดินแล้ว นั่นๆๆ ป๊าด อ่อนๆ เลย นั่นพี่น้อง อันเขามาปล่อยอีกหน่อหนึ่งค่ะ สองสามพุ่นจ้ะนะ นี่อยู่ข้างในในพุ่นพี่น้องเด้อ ข้างใน งามๆ เด้อ เดี๋ยวให้ไอ้อิดเราใส่เสียมค่ะพี่น้อง ว้าว ชวบเดียวเลยพี่น้อง อ่อนๆ นี่ค่ะพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งค่ะ อ่อนๆ ค่ะ มาบูออกมาพี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เด้อพี่น้อง มาพอตะสมบัติอันน้องนาดข้าวคอรอค่ะพี่น้อง พอกันอยู่ในป่า
มาเหยียบเอาตัวนี้เบิ่ง
มันได้บักหลายหนึ่งบ่
เบิ่งนอนนั่งเทียบเลย
ป้า คุณน่ะพี่น้อง ตาน้องนาดได้บักหลายเลย
เอาเสียมหมานมาตัวนี้
น้องได้เสียหมานมากพะนะ หาคนไปท่านพอแต่ว่าเห็นกับตาอยู่พี่น้อง ไปค่ะพี่น้องเฮาเลาะต่อไปอีกค่ะ มุดต่อค่ะพี่น้อง ถ้าได้มองนี่ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามุดเข้าไปในก่อนนะไปอีก นู่นเราอยู่ข้างในเลยพี่น้อง
เอามาเอาพี่ได้
ไปเลยค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำแม่อีดค่ะ ใช้อีดแล้วเอิ่นอยู่พุ่น มุดกันต่อไปค่ะพี่น้อง
หมดเลย
มุดต่อไปค่ะพี่น้อง นั่นนะ พุ่น จะพึ่งไล่ตาเด้อพี่น้องซองหน่อใหม่น้ำกันค่ะ
โอ้ยผู้ใดมาเอาตอบอกในเลย
ปาดดูติ
เข้าไปแล้ว
เขาไปเรียกอีดว่า ปาดนี่ค่ะพี่น้องเฮาบูเข้ามา ว้าวบูเข้ามาก็ได้อยู่พี่น้องน้องงามๆเลยค่ะ น้องงามๆ สองนอเลยพี่น้อง แล้วพี่น้องอีกนอหนึ่งให้อีกแล้วสับเอามันอยู่ข้างในนะคะ เสียงมันชั่วมัน โอ้อ่อนๆเลยค่ะ พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งน้ำก่อน อ่อนๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นอนอ่อนๆคือกันค่ะ ปาดพี่น้องที่เฮามาขอนอนนั่งดิน นี่โอ้นอนบักย่างไงเลยพี่น้อง กำลังเป็น กำลังขึ้นสวยๆเลยค่ะ ปาดเนี่ย อ่อนๆเลยพี่น้อง อยู่ข้างในน่ากลัวเลยพี่น้องให้อีกแล้วสับ เดี๋ยวเขาโจกเอาเอง โอ้ย น้ำติดถุงมือพี่น้อง อีกนอหนึ่งค่ะพี่น้องคนไหนอีกเล่ากำลังมันเคลียร์อยู่โอ้ยงามอยู่ตอนเนี้ย
กำลังพิธีรีตองอยู่
ที่รีตองอยู่ งามอยู่พี่น้องงามอยู่
งามอยู่บ่
งามอยู่ งามอยู่ค่ะ
เห็นบ่เฮ้ย
อันนี้เฮากับเขามาโอ้มีคนเขามาก่อนเฮาหรอพี่น้อง เพิ่นมานั่งพักเมื่อยอยู่หม่องนี้เนาะ นั่งกินบักม่วง ห้อยสับหน่อใหม่เพิ่นก็มีค่ะพี่น้อง มีห้อยเพิ่นสับได้มีแต่หน่อใหญ่ๆเพิ่นเอาไปก่อนล่ะ บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาก่อนใดก่อนเนาะ ไปค่ะเฮาก็หาต่อไปค่ะ ครับพี่น้องหมานอยู่พี่น้องเฮาก็มาอู้มีสองสามพุ่นตัวนี้ โอ้นางดินอีกพ่อโอ้
นั่นดินเยอะ
ว้าวว้าว ว่านางดินเหรอพี่น้องนี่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 
พี่พักพี่กับมี่
โอ้รอบกอเลยหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วโอ้พี่นางดินขึ้นสองเลย เฮ้ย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  นี่ก็แม่นนะพี่น้องนี่ <laughs> ว้าวหมานแล้วหมานแล้ว นางดินสองเลยพี่น้องนี่ อยู่ทางพุ่นค่ะ อีกเดี๋ยวอยู่ทางพุ่นทางพุ่นมีสองบอกพ่อ
สอง
สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนอค่ะพี่น้องหมานหมานเลยค่ะ
เก้าปีน้ำ
กอเดียวเก้าหนอบ่พ่อปาดหมานแล้วพี่น้อง
เก้าเนาะ
นอนหนึ่งพี่น้องเฮาเก็บนอนนี่ก่อนค่ะโอ้หมานค่ะ อยู่ในกอนี่ก็มีประมาณเก้านอค่ะพี่น้อง ว้าวสวยๆค่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องนั่น เขาก่อนั่งดินอีกแล้วแม่นบ่พ่อ แกะเบิ่งเบิ่งข่อยว่าแม่นล่ะอู้ยเป็นขาว จูนพูนอยู่ นั่น นั่น ว้าวอ่อนๆค่ะพี่น้อง โอ้ยว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
วะ โอ้ยมันบ่ได้เลย
โอ้แต่เสียดายพี่น้องมั้ง มานั่งดินค่ะพี่น้อง ขาวๆเลยบอกว่า ปาดพี่น้องปุ่นนะ อีกหน่อหนึ่งพี่น้องนี่ นี่อีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้โหพุ่นอ่ะ โอ้สวยๆเลยพี่น้อง อ่อนเลย โอ้ยเป็นอ่อนเลยพุ่นนะ มันซ้อนนะพี่น้อง
ถ่ายเลย
โอ้เอาอย่างนี้จักหน่อยพี่น้องพุ่นนะ มันนะ อ๋ออยากก็ต้องเอางามๆปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะกอเดียวนี่เข้าได้ หาหกมันพอหกเลยแล้วเนาะนี่ อีกอันนึงนี่พี่น้องนี่อีกหน่อนึงนี่นะ ใส่อีกแล้วโศกมันก่อน อ่อนเลยพี่น้อง ขาวๆเลยพี่น้อง พี่น้องน้อยใหญ่ๆอยู่ในก่อเลย โอ้
สู่เข้าไปเนาะน้องเป็นบ่
สู่ห้ามบ่ได้พี่น้องความพยายามค่ะพี่น้อง
ต้องคัดไปคัดคน
มันหนีบขึ้นกลางกอเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นน้อยใหญ่แห้งเสียดายเนาะ ถ้าสิบ่เอาก็เสียดาย ไอ้อิดเราเก่งอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> จับขาไปอู้ยอุปุอยู่พี่น้อง
ขาจะพูดเลย
ขาวจูนพูนพี่น้องคุณนะ เดี๋ยวเฮามานับกันว่ากอนี่เฮาได้เท่าใดที่แรกนับได้7 8นั่นวะ อันนี้หมุนอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาอ้อมขางมาทั้งพี่ว้าเบิ่งแน่
โอ้ย บ่เอาจังไหนเบิ่งแน่ บ่เอาจังไหนครับ
ปกยางงามเลยพี่น้อง แล้วข้างในกอพุ่นพี่น้องโอ้กอ
โอ้ ทำไมล้นแต่ทีเดียวพี่น้องเบิ่ง
นี้แบบว่า อุดมสมบูรณ์แห้งพี่น้องเบิ่งเนี่ย เพิ่นนั่นออกบักหลายกำลังสิออกก็มีหลายอยู่พี่น้องเพิ่น อีกจัก2-3มื้อเฮามาจอบเบิ่งคันอันฮู้อัน เพิ่นบ่เข้ามาเอาก่อนเฮาเนาะ นี่ค่ะพี่น้องกอเดียวของเฮาเมื่อกี้นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะพี่น้องนี่ กอเดียวเลยค่ะพี่น้องนี่หมานๆเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิย่างออกไปข้างนอกกันค่ะ ไปรอบ่าวต้นบ่าวกรแล้วอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิออกไปข้างนอกเนาะค่ะ ไปพ้อกันอยู่รถ พิกัดเดิมถ่ากันอยู่พุ่นเด้อค่ะพี่น้อง บ่าวต้นบ่าวกรกับน้องนัทท้าวขลอศิลาดาเนาะค่ะเฮามาพ้อกันอยู่ในป่าแต่ว่าแยกย้ายกันไป ได้เวลาแล้วก็สิออกไปถ่ากันอยู่พุ่นเลย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเฮาออกมาหอดข้างนอกแล้วค่ะ มาตรวจว่าก่อนแล้วมานั่งถ่าอยู่โดนหรอ พากันนั่น ออกมา ที่หลังเนาะมาพอ น้องนัดกะกลับก้อนค่ะเนาะเท้าขอรอเพิ่นกลับก้อนไปเอื้อเอากันอยู่ในป่าแป๊บหนึ่งเพิ่นมีธุระเพิ่นฟ้าว มาเบิ่งผลงานของเฮาค่ะพี่น้องพูด ได้เยอะอยู่ค่ะได้เต็มกระตาเฮาคือเก่าหมานคือเก่าค่ะพี่น้องอันนี้สองช่องเนาะของบ้านต้นบ้านกรน้ำของสาราน้ำ นาแรงกระไตเต็มกระตานี่ก็ถือว่าหมานแล้วเนาะพี่น้องหายากในจักหน่อย มาสวนเพิ่นนั่นหาออกมาน้ำหมูเสา ได้มาก่อนได้ก่อนแล้วเนาะพี่น้อง ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ
ครับ
ไปค่ะเฮาหิวข้าวเสร็จแล้วบัดนี้ <laughs> ไอ้ยินรีบไปก่อนหมูเลยพี่น้องหิวข้าว
กินข้าวแล้วจ้ะ
<laughs> นั่นนะเพิ่นเฮ็ดหน้าปังเพิ่นเนาะ พิกัดเก่าเฮากะมาเลาะหม้องเก่าค่ะแม่ริมแม่น้ำพี่น้อง